สวัสดีครับ ผมก็ได้เห็นโพสต์ของคุณ Bella Hadid ซูเปอร์โมเดลระดับโลกที่ได้ออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยมีอาการเจ็บป่วยด้วยโรค Chronic Lyme Disease มากว่า 15 ปี และขณะนี้กำลังรับการรักษาในโรงพยาบาลด้วยอาการที่โรคมันกำเริบครับ มียาที่ต้องกินเยอะแยะไปหมดในแต่ละวันนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องได้รับการฟอกเลือดผ่านทางหลอดเลือดที่คอด้วย วันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะหยิบยกเรื่องราวของ Chronic Lyme Disease มาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร มีวิธีในการดูแลรักษาอย่างไรบ้าง แล้วคุณ Bella Hadid เนี่ยทำไมถึงเป็นโรคนี้ได้ เดี๋ยวลองฟังกันดูนะครับ พบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขออธิบายตรงนี้ชัดๆเลยว่าคำว่า Chronic Lyme Disease เนี่ยจริงๆทางการแพทย์เนี่ย เราไม่คิดว่ามันมีจริง ไม่มีหลักฐานตรงไหนว่ามันมีจริงด้วยนะครับ แล้วก็คำจำกัดความคำนิยามของคำว่า Chronic Lyme Disease เนี่ยยังไม่ชัดเจนนะครับ แต่ ความหมายของคำว่า Chronic Lyme Disease เนี่ย มันหมายถึงการที่เรามีเชื้อโรคตัวหนึ่ง ชื่อว่า Lyme Disease เนี่ยอยู่ในร่างกาย แล้วเรากำจัดมันไม่ได้ มันติดเชื้อเรื้อรังนะครับ ซึ่งในทาง ความเป็นจริงเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เรามียาฆ่าเชื้อที่จัดการกับเชื้อตัวนี้ได้ และปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับ เวลาที่เรารักษาหายแล้วมันจะมีบางคนที่มีอาการเรื้อรังนะครับ ในกลุ่มนี้เราจะเรียกเขาว่า post treatment Lyme disease syndrome นะครับ จะมีอาการต่างๆที่หลงเหลืออยู่ เช่นอาการอ่อนเพลียไม่มีแรงปวดตามกล้ามเนื้อปวดข้อพวกนี้ที่อยู่ยาวๆได้เป็นเดือนเป็นปีเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี่ยทาง CDC ของอเมริกาก็แนะนำว่าอยากจะให้เลิกใช้คำว่า chronic Lyme disease เพราะว่าเรากำจัดเชื้อได้แต่ให้มาใช้คำว่า post treatment Lyme disease syndrome แทนนะครับสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายในรายละเอียดว่ามันคืออะไรยังไงกันแน่นะครับ แต่ โรค Lyme disease คือโรคติดเชื้อครับ แล้ว มันเนี่ยติดเชื้อมาจากเห็บชนิดหนึ่งนะครับ เป็นเห็บกวาง เรียกว่า Ixodes scapularis นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นเห็บที่มันมีเชื้อได้หลายชนิดหนึ่งในนั้นก็คือเชื้อที่ทำให้เกิด Lyme disease นะครับ เราเรียกว่า Borrelia burgdorferi นะครับ ตัวเนี้ยลักษณะของมันจะเหมือนเป็นเกลียวนะครับ เหมือนที่เปิดจุกไวน์มันเป็นเกลียวเกลียวอย่างนั้นนะ นี่คือตัวแบคทีเรียนะครับ แต่ว่าไอตัว เห็บตัวเนี้ยมันก็สามารถนำเชื้อโรคตัวอื่นๆได้นะครับ เช่นบอเรเลียตัวอื่นๆก็สามารถนำได้ มีบอเรเลียมิยาโมโตอิชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลย มันเคยระบาดมาครั้งหนึ่งที่นิวยอร์กนะครับ แล้วก็ไปตรวจเจอแล้วคนก็ตกใจกันใหญ่เลย เอ้ยมันเป็นโรคอะไรกันแน่นะครับ นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเชื้อ Anaplasma นะครับ Anaplasma phagocytophilum ตัวนี้ก็เป็นเชื้ออีกชนิดหนึ่งซึ่งมันไปติดเชื้ออยู่ในตัวเม็ดเลือดขาวของคนนะครับ Powassan ไวรัสซึ่งเป็นไวรัสที่ทำให้เกิดเรื่องของเส้นประสาทมันอักเสบนะครับ แล้วก็ติดเชื้อเข้าไปในพวกสมองเยื่อหุ้มสมองได้ Babesia microti Babesia ก็เป็นอีกเชื้อหนึ่งซึ่งมากับไอเห็บนี่นะครับแล้วก็ บางครั้งเกิดการติดเชื้อตัวอีกตัวหนึ่งชื่อว่า Ehrlichia นะครับ Ehrlichia มีหลายตัว Ehrlichia chaffeensis Ehrlichia ewingii นะครับพวกนี้เป็นเชื้อที่มันมากับไอเห็บนี้ได้แต่ไอเห็บเนี่ย ในบรรดาเชื้อทั้งหมดนะ โอกาสที่มันจะนำเชื้ออะไรสักอย่างมากที่สุดก็คือเป็นเชื้อ Lyme disease นะครับตัวอื่นมีโอกาสนำได้เหมือนกันแต่ว่าจะน้อยกว่าแต่บางคนก็โชคร้ายนะครับมีหลายตัวอยู่ในเห็บตัวเดียวแล้วก็ได้รับเข้าไปนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงเชื้อตัวอื่นนะครับเชื้อตัวอื่นเนี่ยถ้ามาอเมริกาคุณก็ต้องรู้จักเพราะว่ามันออกสอบบ่อยนะครับเขาจะถามเลยว่าเนี่ยถ้าไปเจอเห็บกวางนะครับกัดมาเราต้องสงสัยเชื้ออะไรบ้างก็ไอเชื้อเมื่อกี้ที่พูดไปทั้งหมดนะครับที่เราจะเป็นจะต้องเข้าใจนะครับถึงเชื้อบางเชื้อมันมักจะไม่ได้นำจากเห็บกวางเช่นเชื้อEhrlichia ที่มันจะนำจากเห็บอีกตัวหนึ่งคือ Lone Star Tick เนี่ย มันก็สามารถนำจากเห็บกวางได้เหมือนกันเราก็ต้องรู้นะครับพวกนี้ อ่ะแล้วโดนกัดแล้วมันยังไงนะครับไอ้ตัว Lyme disease เนี่ยโดนกัดแล้วมันจะมีอาการอยู่ได้3ระยะนะครับระยะแรกก็คือเป็นเราเรียกว่า early localized คือหลังจากโดนกัดไปเนี่ยภายในประมาณ1เดือน ไอ้ตรงที่โดนกัดเนี่ยมันจะเป็นตุ่มแดงๆขึ้นมาแล้วก็มีวงแดงๆรอบๆนะครับอันเนี้ยถ้าเจอแบบนี้นะ Lyme disease ชัวร์ไม่ต้องสงสัยอย่างอื่นแล้วให้ยาได้เลยไม่ต้องตรวจอะไรเพิ่มเติมนะครับ และแบบที่2คือ early disseminated disease ก็คืออยู่ในช่วงเดือนหนึ่งเหมือนกันเนี่ยหลังกัดแต่ว่าอาการของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้มีแค่ที่เดียวแล้วมันจะมีหลายที่เช่นไอ้ผื่นเมื่อกี้มีหลายๆดวงเต็มตัวไปหมดนะครับหรือมีอาการทางระบบประสาทเช่น เส้นประสาทสมองเนี่ยมันเกิดอัมพาตนะครับเป็นอัมพาตของหน้าครึ่งซี่ที่เราเรียกว่า Bell palsy ก็ได้หรือว่า Bell palsy ที่เป็นที่หน้าสองข้างพร้อมกันก็ได้เหมือนกันนะครับในการเกิดโรคนี้หรือเส้นประสาทสมองอื่นๆก็สามารถเป็นได้เส้นประสาทที่มือที่แขนก็เป็นได้นะครับนี่คืออาการทางระบบประสาท อีกอันนึงที่เป็นไปได้ก็คืออาการทางหัวใจมันจะสามารถทำให้หัวใจของเราเนี่ยนำไฟฟ้าผิดปกติได้อันนี้ก็คือเป็นเรียกว่า Lyme carditis นะครับพวกนี้ก็คือเป็น early disseminated นะครับแต่อีกแบบหนึ่งคือ late disease ก็คือเป็นอาการที่เป็นเรื้อรังอ่ะคือมันไม่ได้เกิดขึ้นในช่วง1เดือน2เดือนมันไปกี่เดือนก็ไม่รู้อยู่ๆเกิดขึ้นมาซึ่ง ไออาการที่เกิดเรื้อรังแบบนี้นี่นะครับต้องบอกว่า มันบางคนเนี่ยก็ไม่มีประวัติว่ามีอาการในช่วงแรกเลยนะไม่เคยมีผื่นไม่เคยมีประวัติสัมผัสโดนกวางไม่เคยโดนเห็บ มากัดหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ๆมันก็เป็นขึ้นมาซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาด้วยอาการปวดข้อเข่าแล้วไปเจาะดูเจอการอักเสบแล้วก็สุดท้ายไปเจอว่าอ๋อมันเป็น Lyme disease หรือบางคนเนี่ยมีอาการทางด้านของระบบประสาทเช่นอาจจะมีเส้นประสาทที่มันอักเสบตามที่ต่างๆเต็มไปหมดนะครับเราเรียกภาวะนี้ว่า mononeuritis multiplex นะครับก็คือมีหลากหลายอย่างนะครับพวกนี้คืออาการของ Lyme disease ที่มันเป็นแบบ เรื้อรังมาเจอทีหลังนะครับแล้ว บางทีเนี่ย Lyme disease ต้องบอกว่า ในแต่ละประเทศจะไม่เหมือนกันในเอเชียก็มีนะครับ อเมริกาก็มียุโรปก็มี แต่ถ้าเป็นในยุโรปเนี่ยมันจะมีผื่นลักษณะหนึ่งนะครับ ซึ่งที่อเมริกาจะไม่ค่อยมีผื่นอันนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะเชื้อมันหน้าตาแตกต่างกันก็ได้นะครับ ผื่นอันนี้จะเรียกว่า Acrodermatitis chronica atrophicans นะครับ อันนี้ก็เป็นผื่นแปลกๆอย่างหนึ่งนะฮะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันใช้ยาฆ่าเชื้อรักษาได้ง่ายมาก เช่นถ้าเกิดคุณเจอไอ้ตุ่มที่หมัดกัดพวกนี้นะครับ แล้วคุณกินยาด็อกซิไซคลิน 10 วันคุณก็หายเลยนะครับ หรือถ้าเกิดกินตัวนี้ไม่ได้กินอะม็อกซิซิลินอะซิโทรไมซิน พวกนี้ก็กิน 14 วันก็หาย ถ้ามีอาการลงไปที่หัวใจเราฉีดยาตัวเซฟไทรแอกโซนก็ฉีดประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็หาย เข้าระบบประสาทฉีดก็หายหายหมดเลยนะครับ ดังนั้นพวกนี้เชื้อมันจะตายได้ เราจึงไม่ใช้คำว่า chronic Lyme disease นะครับ จะไม่ใช้คำนั้น เพราะว่ามันกำจัดเชื้อออกไปจากร่างกายได้ แต่คนที่เรารักษาหายแล้วเนี่ยบางคนยังมีอาการหลงเหลืออยู่นะครับ แล้วตรงนี้แหละครับที่เบลล่าเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แต่ มันมีข้อควรระวังหลายอย่างเกี่ยวข้องกับกรณีของคุณ Bella Hadid ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังดังต่อไปนี้นะครับ คุณเบลล่าปัจจุบันอายุ 28 ปีนะครับเขาเนี่ยได้บอกว่ามีอาการหลากหลายอย่างที่มันอธิบายทางการแพทย์ไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ตั้งแต่อายุ 14 ขวบเลย ช่วงนั้นก็ประมาณสักปี 2012-2013 นะครับ ในเวลานั้นเนี่ยอาจจะก่อนนั้นสักแป๊บหนึ่งเขาบอกว่าอาการที่เขามีนะครับ มีปวดหัวเรื้อรังนะครับ อ่อนเพลีย คิดไม่ค่อยออก ไม่มีสมาธิ หรือเรียกว่า brain fog นั่นเองนะครับ มีอาการนอนไม่หลับนะครับ ปวดตามร่างกายทั้งกล้ามเนื้อแล้วก็ข้อต่อต่างๆนะฮะ มีเรื่องของ การที่เขาวิตกกังวลเป็นพิเศษ คลื่นไส้อาเจียน บางช่วงกินได้เยอะ บางช่วงกินได้น้อย น้ำหนักเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงนะครับ แล้วก็เวลาเจอแสงเนี่ย มันรู้สึกว่าสู้แสงไม่ได้ เวลาเจอเสียงดังก็รู้สึกว่าปวดหัว ทนเสียงดังไม่ได้ คือมีอาการเยอะแยะไปหมดเลย เขาบอกว่ามีอาการทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก 30 กว่าอย่างได้นะครับ ซึ่งไอ้ที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือคร่าวๆนะครับ ถ้าใครที่เป็นหมอมาฟังตรงนี้ก็จะบอกว่า มันไม่ค่อยเฉพาะเจาะจงกับโรคอะไรสักอย่างเลยเนาะ ก็จริงครับ และตอนแรกเนี่ยเขาได้รับการวินิจฉัย ว่าเป็นโรคสมาธิสั้นนะครับ Attention Deficit Hyperactivity Disorder หรือ ADHD ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ยาตัวหนึ่งชื่อ Adderall มากิน กินเสร็จปุ๊บเขาก็เกิดปัญหากินข้าวไม่ได้ ก็ต้องหยุดยาไป พอหยุดยาไปคราวนี้ก็กินข้าวเยอะเกินไป น้ำหนักขึ้นขึ้นลงลง ก็หาอะไรไม่เจอ สุดท้ายเนี่ย มีอยู่ทีหนึ่งตอนเขาอายุ 16 ปี ก็มีคนไปเจาะเลือดเขา แล้วก็เจอว่า เฮ้ย เป็น Lyme disease นะครับ หลังจากนั้นแน่นอนครับก็ต้องมีการรักษา ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขารักษาด้วยยาอะไรยังไงนะครับ เขาไม่ได้มีอาการอย่างอื่นนะ ผื่นเผินอะไรนี่ไม่มีสักอย่าง มีแค่อาการที่เล่ามาทั้งหมด ซึ่งเมื่อกี้ ถ้า คุณลอง ย้อนกลับไปที่ผมเล่าเมื่อกี้อาการเนี่ย มันมี 3 อย่างใช่ไหม early localized เป็นผื่นอยู่ที่เดียว early disseminated อาจจะมีผื่นหลายที่มีอาการทางระบบประสาทนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการเรื่องของหัวใจพวกนี้ได้ เขาไม่เข้าทั้งคู่เลยนะครับ หรืออาจจะเป็น late disease ก็อาจจะมีอาการทางระบบประสาทอาการเพลียอะไรพวกนี้อาจจะเป็นในกลุ่มนี้ อาจจะเฉยๆนะครับ แล้วก็รักษา แต่ปัญหาคืออย่างนี้ครับ คือคนเราเนี่ยเวลาที่มีอาการหาอะไรไม่เจอเนี่ยครับหนึ่งในโรคที่ทางอเมริกาจะชอบวินิจฉัยมากที่สุดก็คือ chronic Lyme disease เพราะว่าเขาไม่รู้จะหาอะไรเขาเลยเจาะเลือดไปเรื่อย แล้วก็ไปเจาะเจอว่ามีแอนติบอดีต่อโรคไลม์เป็นบวก นะครับ IgG หรือ IgM ตัวไหนก็ได้เป็นบวก พอบวกเสร็จปุ๊บเป็นโรคไลม์แน่นอนต้องรักษาโรคไลม์นะครับ รักษาไม่หายก็ยังโทษโรคไลม์อยู่ดี เพราะว่าต่อไปเนี่ยถึงแม้ว่าคุณจะไปเจาะค่าอิมมูโนโกลบูลิน G ต่อตัวไลม์เนี่ยนะครับ มันยังให้ผลบวกเป็นปีๆเลย ถึงแม้ว่าคุณจะรักษามันหายแล้วก็ตามมันยังผลบวกเป็นปีอยู่นะครับ ไม่มีการตรวจยืนยันอะไรด้วยว่ามันยังคงมีเชื้ออยู่ในร่างกาย ยกเว้นถ้ามีอาการที่เฉพาะเจาะจงกับไลม์โผล่ขึ้นมาให้เราเห็น เราถึงจะรู้ พวกนี้เพาะเชื้อจากเลือดก็ไม่ขึ้นครับ เพาะไม่ขึ้นนะ มันก็เลยจำเป็นจะต้องทราบประวัติทราบการตรวจร่างกายโดยชัดเจน แล้วหมอหลายคนเนี่ยพอไม่รู้อะไรเจาะตัวนี้เป็นบวกปุ๊บโยนให้ไลม์ทันที เรื่องนี้กำลังเป็นเรื่องที่มีปัญหามากในหมู่แพทย์นะครับ และก็หมู่ประกันด้วยเพราะว่ามันส่วนใหญ่มันไม่ใช่จากการติดเชื้อเรื้อรังนะครับ แล้วทีนี้ครับพอเป็นแบบนี้เขาก็รับการรักษามาหลากหลายมากมายเลยนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้ชี้แจงว่าเขาได้รับการรักษาอะไรอย่างไรบ้างนะครับ เพียงแต่ว่าก็มีการเข้าโรงพยาบาลเป็นครั้งคราวไปนะครับ ครั้งที่ใหญ่ๆของเขาเนี่ยมีอีกทีหนึ่งคือปี 2023 นะครับ ตอนช่วงนั้นเขาบอกว่าเขามีปัญหาเรื่องของรากฟันมันอักเสบแล้วติดเชื้อ เขาก็ไปทำฟัน หลังจากทำฟันเสร็จเนี่ยอาการ Lyme disease ของเขาทุกอย่างมันกลับมาหมดเลยนะครับ จำเป็นต้องรักษาในโรงพยาบาลกว่า 100 วันเลยทีเดียว ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขารักษาอะไรบ้างในโรงพยาบาล 100 กว่าวันนะครับ เขาไม่ได้เปิดเผยขั้นตอนแล้วก็สิ่งที่เขาทำในโรงพยาบาลในขณะนั้นนะครับแต่เขาก็หายดี หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มีการออกมาเพื่อทำการรณรงค์เรื่องของ Lyme disease ให้คนทุกคนรู้จักโดยเฉพาะคำว่า chronic Lyme disease นะครับ ที่จริงก็คือไม่ใช่มีแค่เขานะครับที่เป็น แต่ในครอบครัวของเขาแม่ของเขาคือ Yolanda Hadid ก็เป็น แล้วก็น้องชายของเขาอันวาฮาดิสก็เป็น Lyme disease แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้มีอาการเหมือนกับ Bella Hadid ส่วนจีจี้ฮาดิดไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับ โชคดีเป็นคนเดียวที่ไม่เป็นอะไร มีแต่ 3 คนนี้ที่เป็น แล้วก็มีเบลล่าเนี่ยโชคร้ายสุดก็คือมันมีอาการอะไรสักอย่างเนี่ยเรื้อรังมานะครับ หลังจากนั้นเขาก็มาเล่าให้สื่อฟังว่าจริงๆเนี่ย ต้องบอกว่าเส้นทางเขาไม่ได้อยากจะมาเป็นซูเปอร์โมเดลไม่ได้อยากเป็นนางแบบ แต่เขาอะอยากจะขี่ม้าจนถึงขั้นแบบไปแข่งโอลิมปิกเลย เพราะว่าสมัยที่เขาอายุน้อยเนี่ยเขาชอบขี่ม้ามาก แต่พอมันมีอาการแบบเนี้ยมันทำให้ทุกครั้งที่เขาขี่ม้ามันเจ็บปวดรวดร้าวไปทั้งตัวทำอะไรไม่ได้ เขาก็เลยต้องเปลี่ยนสายมาทำอะไรที่มันสบายมากขึ้นด้วยการขี่ม้านี่แหละจากการขี่ม้ามาเป็นนางแบบนี่แหละนะครับ งั้นอันนี้ก็คือเรื่องราวของเขา ทีนี้โพสต์ล่าสุดของคุณเบลล่าเนี่ยคือเดือนกันยายนเนี่ยเดือนนี้เลยนะครับเขามีรูปหลาย ๆ อย่างที่เขาโพสต์นะครับ แล้วในรูปพวกนั้นมีหลายอย่างที่น่าสังเกต อันแรกเขานอนอยู่ที่โรงพยาบาล แต่โรงพยาบาลนี่วิวดีมากนะครับ อันนี้ต้องบอกว่าน่าจะเป็นโรงพยาบาลอย่างสุดหรูไฮโซอะไรสักอย่าง อันที่สอง เขามีโพสต์รูปยาเยอะแยะไปหมดเลย มีรูปหนึ่งผมจะขึ้นให้ดู รูปยาเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็บอกว่าเนี่ยต้องกินของที่เบลล่าต้องกินในแต่ละวัน แต่ผมจะบอกว่า พวกนั้นอ่ะไม่ใช่ยาครับ มันคือ อาหารเสริมล้วนๆเลย อาหารเสริมล้วนๆนะครับ คือถ้าใครอยู่อเมริกาเนี่ยจะพอแยกได้บ้างว่าไอ้ของพวกนั้นเนี่ยมันคือยี่ห้ออะไรนะฮะ แล้วมีขวดหนึ่งนะครับ ผมวงไว้ให้ อันเนี้ย ผมคิดว่าคนไทยหลายคนรู้จักยี่ห้อนี้คือ Life Extension เป็นยี่ห้อของอาหารเสริมไม่ใช่ยี่ห้อยาครับ อันนี้ชัดเจนมากนะฮะว่ามันเป็นยี่ห้อของอาหารเสริมนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยส่วนใหญ่นะน่าจะเป็นอาหารเสริม และอีกเหตุผลหนึ่งที่พวกนี้ทั้งหมดน่าจะเป็นอาหารเสริมก็เพราะว่าถ้าเป็นที่อเมริกาเวลาที่เราสั่งยาแล้วคนไข้ไปรับที่ร้านเนี่ยนะครับ มันมักจะอยู่ในขวดที่สี ชาแบบนี้ นี่ขวดจะหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นสีส้มๆนะฮะ อันนี้คือขวดที่อเมริกาที่เราใช้ใส่ยากันนะครับ ยกเว้นถ้าเป็นกรณียาที่ซื้อได้เอง เช่นยาลดกรด ยาแก้แพ้เนี่ยมันอาจจะอยู่ในกล่อง หรืออาจจะอยู่ในขวดที่หน้าตาแตกต่างไปจากนี้ได้บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยยามจะอยู่ในขวดสีส้มๆนี่แหละนะครับ ดังนั้นไอ้รูปนี้ทั้งหมดอ่ะผมเลยเดาว่า อย่างน้อยอ่ะส่วนใหญ่ของมันเนี่ยต้องเป็นอาหารเสริมแน่นอน นะครับ ทีนี้เขาจะกินอาหารเสริมไปทำไมเยอะแยะขนาดนี้ ทั้งหมดนี้ไม่ได้ช่วยเรื่อง Lyme disease นะครับ ไม่ได้ช่วยเลยนะฮะ เนี่ยคือสิ่งที่เราต้องสงสัยอะไรอย่างหนึ่ง อีกอย่างหนึ่งก็คือ ที่ผมเอ๊ะมากก็คือเขาเนี่ยมีรูปที่ต้องทำการล้างเลือดนะครับ ก็คือมีการดูดเลือดเอาจากตรงนี้ไปเข้าเครื่อง แล้วก็ใส่เข้ามาอยู่ที่คอนะครับ อันเนี้ย ทำไปทำไม โรค Lyme disease ไม่ว่าระยะไหนไม่มีการรักษานี้ครับ ไม่มี ไม่มีเลยนะครับ มันไม่ได้ทำให้ Lyme ดีขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นแบบกรณีที่รักษา Lyme disease ไปแล้ว เกิดภาวะเรื้อรังที่เรียกว่า post treatment Lyme disease syndrome ซึ่งก็อาจจะมีอาการอ่อนเพลีย ไม่มีแรงปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อต่างๆ เรื้อรัง นอนไม่หลับอะไรพวกนี้ การรักษาด้วยการล้างพลาสมาเนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรครับ ไม่ได้ช่วยอะไร แล้วเขาทำทำไมอ่ะ ตรงนี้ที่ต้องสงสัยต่อไป ถ้าใครไม่ใช่หมอนะครับ อ่านเคสเนี้ยแล้วอาจจะงงมาก หรือว่าคนไหนที่เป็นหมอก็ตาม แล้วถ้าเกิดเป็นหมอที่ไม่รู้จัก Lyme disease เนี่ยก็จะงงเรื่องประเด็นดราม่า Chronic Lyme Disease ในวงการทางการแพทย์เยอะมากนะครับ แต่ผมเนี่ยอยู่ที่นี่มาผมจะรู้หมดทุกอย่างนั่นแหละนะฮะ ไอ้ที่เขาทำเนี่ย มันเป็นการรักษาที่ทำนอกเหนือ ทางการแพทย์แผนปัจจุบัน เขาทำเพื่อหวังว่าจะล้างเอาสารอักเสบออกไปจากร่างกาย นะครับ คือว่าร่างกายมีสารไซโตไคน์ต่างๆ จากการอักเสบเยอะแยะ เราเอาออกมา เราไปฟอก แล้วไปโยนทิ้ง อันนี้เราเรียกว่า cytokine pheresis นะครับ หรือคล้ายๆกับการทำ plasma pheresis plasma exchange ซึ่งผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันคืออะไร แล้วมันช่วยอะไรยังไงได้บ้าง แต่ในกรณีนี้เขาหวังว่าจะเอาสารอักเสบออกไป แล้วก็ให้พลาสมาที่มันเป็นพลาสมาใหม่เข้ามา หรือจะใช้สารอัลบูมินที่เป็นโปรตีนก็ได้เอามาทดแทน มันจะได้ไม่มีสารอักเสบในร่างกาย แล้วหวังว่าร่างกายจะดีขึ้น แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ไม่ใช่การรักษาที่มันตรงไปตรงมา ดังนั้นทั้งหมดเนี่ย อะไรกันแน่ที่เกิดขึ้น ข้อแรกนะ อันเนี้ยคุณ Bella Hadid อาจจะเป็น post treatment Lyme disease syndrome จริง นะครับ อาจจะเป็นจริงๆ แต่ไม่มีเชื้ออยู่ในร่างกายแล้ว นะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ อาจจะเป็นอย่างอื่นที่มีอาการหลากหลายก็ได้ อาจจะเป็นอาการทางด้านจิตใจก็ได้นะครับ แล้วอีกปัญหาหนึ่งที่มีก็คือ และการรักษาพวกนี้มันทำให้เกิดปัญหากับร่างกายขึ้นมา ก็ได้เช่นกัน นะครับ ถามว่าตอนนี้ถ้าผมเจอเคสแบบนี้เนี่ย ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าสมัยก่อนก็เจอนะ ที่มันมีอาการเรื้อรังแล้วหาอะไรไม่เจอเนี่ย เราจะทำยังไงดี ข้อแรกเลยครับ เรามาซักประวัติเรียงตามระดับไทม์ไลน์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งกรณีของคุณ Bella Hadid เนี่ย คือเขาไม่ได้เปิดเผยข้อมูลอะไรมาก ทำให้ผมก็ไม่ทราบอะไรมากไปกว่าที่เล่าให้คุณฟังนั่นแหละนะครับ แต่สิ่งที่เราจะตรวจก็คือ อาจจะดูร่างกายว่ามีการอักเสบตรงไหนบ้าง เช่นกล้ามเนื้อมันเจ็บ แล้วมันมีการอ่อนแรงด้วยไหม ข้อที่บอกว่าเจ็บมันอักเสบเนี่ยมีน้ำในข้อให้เราตรวจมาดูเอาเจาะมาดูไหมนะครับ ถ้ามีมันอาจจะบอกเราอะไรเราได้สักอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนเรื่องของระบบประสาทที่เกิดขึ้นมีอาการเส้นประสาทมันอักเสบอะไรไหมนะครับ เราก็ตรวจได้ หรือกรณีบางอย่างก็คือมันอาจจะมีโรคอื่นนะครับเรียกว่า postural orthostatic syndrome นะครับคือพวกนี้เวลายืนขึ้นมาแล้วมันจะหน้ามืดนะครับก็คือปกติคนเราเวลาลุกยืนเนี่ยเลือดที่กองอยู่ที่ขามันจะสามารถบีบตัว กลับมาสู่ที่หัวใจแล้วหัวใจก็บีบกลับไปเลี้ยงสมองได้ใช่ไหมครับตอนยืนแล้วหัวใจต้องเต้นเร็วขึ้นมานิดนึงเพื่อเอาเลือดไปเลี้ยงสมองแต่คนพวกนี้บางทียืนขึ้นมาหัวใจไม่ได้เต้นเร็วขึ้น เลือดก็เลยเลี้ยงสมองไม่ทันมันก็เลยมีอาการเป็นลมได้บางคนก็ปวดหัวได้นะครับไอเนี้ยก็เป็นอีกโรคหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลยกับตัว Lyme disease นะครับเราก็สามารถทดสอบได้ก็ลองวัดความดันท่านอนท่านั่งท่ายืนดูนี่มันต่างกันหรือเปล่าเส้นประสาทตรงไหนมีปัญหาเราก็ตรวจได้หมดนี่คือการตรวจร่างกายที่เราตรวจคร่าวๆนะครับส่วนการตรวจเลือดที่ต้องตรวจแน่ๆแน่ๆก็คือผลตรวจเลือดแบบทั่วๆไปนะครับ complete blood count ดูเรื่องของระดับเม็ดเลือดต่างๆว่ามีปัญหาอะไรไหมค่าตับค่าไตค่าอิเล็กโทรไลต์ต่างๆนะครับดูค่าการอักเสบในร่างกายนะครับ ESR CRP นะครับพวกนี้จะบอกว่ามีการอักเสบในร่างกายจริงๆหรือเปล่านะครับ ถ้ามีจริงเราต้องไปอธิบายต่อว่าทำไมมันถึงอักเสบนะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งควรตรวจก็คือค่า creatine phosphokinase หรือค่าเอนไซม์ของกล้ามเนื้อซึ่งถ้าเกิดว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการเจ็บปวดจากการอักเสบจริงๆนะมันจะส่งเอนไซม์ตัวนี้ออกมา จะส่งตัวนี้ออกมาแต่เราก็ไม่ตรวจตัวเดียวหรอกครับเราจะตรวจคู่กับอีกตัวนึงคือ aldolase aldolase นี่มันก็จะสูงขึ้นได้นะถ้าเกิดว่ากรณีกล้ามเนื้อของพวกนั้นน่ะมันปวดแล้วมันอักเสบ นะครับมีการทำลายกล้ามเนื้อมันจะมีเอนไซม์พวกนี้ออกมาทำให้เราตรวจเจอนะฮะพวกนี้คือตรวจคร่าวๆนะนอกเหนือจากนั้นที่เราต้องตรวจนะครับก็พวกระดับวิตามินต่างๆมีปัญหาไหมนะครับ ที่เราต้องตรวจวิตามินต่างๆแล้วก็สารอื่นๆหลายตัวเลยก็คือคุณฮาดิดเนี่ย Bella Hadid เนี่ยกินอาหารเสริมเป็นไงครับมหาศาล แล้วอาหารเสริมพวกนี้มันเกินได้แล้วเวลามันเกินมันก่อให้เกิดอาการผิดปกติต่างๆได้ด้วยนะครับดังนั้นไม่ว่าเขากินตัวไหนผมจะเจาะมันให้หมดเลย อาจจะมีแคลเซียมที่สูงเกินไปก็ได้จากการกินวิตามินดีหรือวิตามิน A ที่สูงเกินนะครับไม่ว่าจะเป็น เรากินวิตามิน B6 เนี่ยวิตามิน B6 ถ้าเกินไปก็เส้นประสาทอักเสบได้นะโดยเฉพาะใครที่กินเกิน100มิลลิกรัมต่อวันไปเรื่อยๆเนี่ย อันเนี้ยมีโอกาสดังนั้นเราก็จะตรวจวิตามิน A วิตามิน E นะครับเราก็ตรวจหมดเลยไทรอยด์ทำงานดีหรือเปล่าเซเลเนียมหรือโครเมียมหรือใครกินอะไรเสริมมาตรวจมันให้หมดนะครับถ้ากินโอเมก้า3เสริมเยอะๆนะครับพวกนี้ก็จะทำให้เลือดออกง่ายต่างหากช้ำง่ายนะฮะ แมกนีเซียมพวกนี้ก็ตรวจและที่สำคัญมีอีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คืออาหารเสริมพวกนี้บางทีมันมีสารปนเปื้อนที่เราอาจจะไม่ต้องการเช่นโลหะหนักชนิดต่างๆและถ้าเรากินเยอะกินมหาศาลไปเรื่อยๆเราอาจจะต้องตรวจดูว่าเรามีโลหะหนักบางอย่างเกินหรือเปล่าถ้ามีเกินมันก็ต้องหยุด นะครับต้องหยุดและอาการถึงจะทุเลาลงพวกนี้เป็นของที่ต้องตรวจแน่ๆ นะครับแน่ๆด้วยนะฮะว่าเขามีปัญหาจากการที่เขารับการรักษาที่มันไม่ตรงไปตรงมาหรือเปล่านะครับแล้วพอทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะให้ผลอะไรสักอย่างออกมาทำให้เรารู้ว่าอ๋อมีการอักเสบอะไรมากแค่ไหนหรือเปล่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งซึ่งเมื่อกี้บอกว่าอ๋อเขาต้องล้างเลือดทำการล้างสารอักเสบไซโตไคน์ออก คุณจะรู้ได้ยังไงว่ามันได้ผล คุณจะรู้ได้ไงว่ามีปัญหาตั้งแต่แรก คุณก็ต้องเจาะเลือดก่อนที่คุณจะทำครับ เจาะหาอะไรอ่ะ เราจะเจาะหาค่าไซโตไคน์ที่เกี่ยวข้องกับการอักเสบหลายๆตัวดูซิว่ามันเป็นยังไงนะครับ เช่น interleukin 6นะครับ tumor necrosis factor alpha นะครับ interleukin 10นะฮะ interleukin 8 พวกนี้เป็นต้นนะครับ เราก็จะตรวจหลายๆตัว แล้วก็พวกนี้จำเป็นต้องตรวจมีอีกเยอะนะครับ อีกอย่างคือยกตัวอย่างเช่น CD25 พวกนี้มันเป็น marker หนึ่งของการที่ดูว่าไอตัว T cell หรือเม็ดเลือดขาวของเรามันมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับ ตรวจพวกนี้ตรวจเยอะๆเลย ไหนๆก็จะทำอะไรที่นอกเหนือจากการแพทย์แผนปัจจุบัน แล้วก็ตรวจดูซิว่าไอ้ไซโตไคน์พวกนี้ที่เราตรวจออกมาทั้งหมดมันสูงหรือเปล่า ถ้ามันไม่สูง สิ่งที่คุณทำมาทั้งหมดมันไม่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ย ผมหวังว่าข้อแรกนะ หลายคนที่อยู่เมืองไทยจะได้รู้จัก Lyme disease ว่ามันคืออะไรนะครับ บางคนเป็นฝรั่งมาเที่ยวที่ไทย แล้วมาเกิด Lyme disease ที่ไทย แต่จริงๆเนี่ยโดนเห็บกัดที่อเมริกา โดนเห็บที่อเมริกากัดนะ แต่ว่าเขากำลังเดินทางมาไงผื่นยังไม่ขึ้น พอมาถึงเมืองไทยไปหาหมอ เอ้า ผื่นหน้าตาอย่างนี้มันขึ้น แต่หมอไทยไม่รู้จัก อดรักษาเลยนะครับ ใช่ไหม นี่แหละ เราก็เลยต้องซักประวัติ เราก็ต้องเข้าใจว่า อ๋อ มันมีการเอาโรคจากต่างประเทศเข้ามาได้แฮะ แต่มันไม่ติดจากคนสู่คนนะ ไปจับผื่นคุณก็ไม่ติดนะครับ ไม่ติดโดยการเอาไปสัมผัสนะ พวกนี้มันติดโดยการหมัดกัดเท่านั้นนะครับ มันถึงจะติดมานะฮะ แล้วโรคนี้รักษาง่าย ง่ายมาก ง่ายมากๆเลยแหละนะฮะ คนที่มีอาการหลงเหลือเรื้อรังเนี่ยมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ มีไม่เยอะนะฮะ สักประมาณ 5% เนี่ย ขนาดนั้นเท่านั้นเอง แล้วก็ส่วนใหญ่ค่อยๆดีขึ้น คนที่มีอาการเรื้อรังแบบ 15 ปีแบบ Bella Hadid เนี่ย น่าจะน้อยยิ่งกว่าน้อย ดังนั้นเวลาที่มันน้อยยิ่งกว่าน้อย ได้รับการรักษาที่ดีในอเมริกาแล้วเนี่ย ผมคงจะต้องคิดว่ามันคงจะต้องหาโรคอื่นร่วมด้วยว่าเฮ้ยมันมีคำอธิบายอย่างอื่นไหมที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ น่าจะต้องเริ่มต้นใหม่เลยด้วยซ้ำไปนะครับ และที่สำคัญต่อให้ไปหาโรคอะไรแล้วไม่เจอสักอย่างเนี่ย การที่ใช้การรักษาด้วยการทำ plasmapheresis แบบนี้นะครับ หรือ cytokine pheresis ร่วมกับการให้อาหารเสริมมหาศาลแบบนี้นะ ผมมองว่าไม่ได้ประโยชน์อะไร เผลอๆจะได้โทษจากของพวกนี้เข้าไปเยอะแยะอีกต่างหากนะครับ แต่ยังไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องราวที่คุณหมอที่เขาดูแลคุณ Bella Hadid เนี่ยจะต้องคิดนะครับ แต่ที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ของพวกนี้มันทำในโรงพยาบาลแค่ไหน โรงพยาบาลอะไร ห้องมันดูดีมากเลย เหมือนที่พักตากอากาศนะครับ แล้วถ้าย้อนไปดู Instagram ของคุณ Bella Hadid เนี่ย สมัยก่อน เขาบอกว่าเขาเจ็บป่วยมากบ่อยนะ แต่เขายังหาเวลามาดริปวิตามินได้เลย เราไม่ได้ดริปในโรงพยาบาลนะ ดริปที่สถานที่ข้างนอกนะครับ นะดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ผมคิดว่า คนดังเนี่ยหลายๆคนหรือคนที่มีเงินมีฐานะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับการรักษาที่บางทีเนี่ยมันไม่มีหลักฐานทางการแพทย์อะไรเลยนะครับแล้วการที่ไม่มีหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยมันก็อาจจะแปลว่านอกเหนือจากมันไม่ได้ผลแล้วมันยังเสียเงินฟรีแถมบางครั้งอาจจะเกิดอันตรายขึ้นมากับร่างกายก็เป็นไปได้ซึ่งกรณีแบบนี้เนี่ยมันก็มีคนไทยหลายคนที่พอมีสตังค์ก็จะเชื่อเรื่องพวกนี้ได้ง่ายมากว่าฉันมีอาการอ่อนเพลียเรื้อรังฉันจะต้องไปดิบ NAD เข้าร่างกายหน่อยซิมันจะได้มีพลังขึ้นมานะครับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะหรือว่าฉันจะต้องไปทำคีเลชั่นหรือฉันจะต้องไปสวนล้างลำไส้ เพื่อดีท็อกซ์นะครับดีท็อกซ์ตับนะครับหรือต้องกินไอ้นั่นกินไอ้นี่เข้าไปนะฮะอาจจะไม่ได้อะไรขึ้นมาแล้วแถมได้ผลเสียกลับมาด้วยนะครับดังนั้น เคสนี้ทั้งหมดเนี่ย ถ้ามองด้วยมุมมองของแพทย์ที่รู้จักโรคพวกนี้ ผมจะมองว่ากรณีคุณเบลล่าน่าจะต้อง เริ่มใหม่ หาทุกอย่างใหม่ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำไปแล้วหรือยังอาจจะทำไปแล้วก็ได้นะตรงนี้ต้องให้เครดิตหมอที่ดูแลคุณเบลล่านะอย่างที่สอง ไอ้การรักษาที่ทำปัจจุบันเนี้ย มันไม่ได้เอาไว้รักษาอะไรของโรคลามเลยสักนิดเดียว ดังนั้นถ้าทำต้องมีเหตุผลอะไรสักอย่างซึ่งแบ่งเป็น2อย่างอย่างแรก เป็นเหตุผลจริงๆทางด้านการแพทย์ซึ่งถ้ากรณีนี้ ทางคุณหมอหรือคุณเบลล่าก็ต้องอธิบายแล้วก็เล่าให้ฟังว่าตกลงมันเป็นเหตุผลอะไรกันแน่ที่ไม่ใช่ Lyme disease แล้วเขาถึงทำแบบนั้นอาจจะเป็นโรค autoimmune อะไรสักอย่างก็ได้ หรืออันที่2การทำแบบนั้น อาจจะเป็นการทำที่มัน หวังผล ไม่เกี่ยวอะไรกับการรักษาแต่เป็นความเชื่อ ที่อยากจะให้อะไรสักอย่างเข้าไปจัดการล้างไซโตไคน์ทำชะลอวัยหรือล้างการอักเสบก็ได้ซึ่งกรณีเนี้ยถ้าเป็นแบบนี้นะผิด และอย่างหนึ่งซึ่งต้องอธิบายก็คือและไอ้วิตามินอาหารเสริมมากมายขนาดนั้นนะใครเป็นคนสั่งจ่าย จ่ายทำไม แล้วมันมีผลดีอะไรไหมก่อนกินกับหลังกินผลเลือดมันต่างกันหรือเปล่าอาการดีขึ้นหรือเปล่า นั่นแหละตรงเนี้ยที่ เป็นประเด็นแล้วหลายคนที่กินมาเยอะๆขนาดนั้นนะครับถ้าอยู่ๆบอกว่า คุณต้องเลิกกิน มันไม่ค่อยมีใครเลิกกินหรอกครับเขาจะอยากจะกินต่อ นะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นแต่ก็จะพยายามมาหาว่ามันเพื่อความสบายใจอ่ะ มัน ก็หาหมอธรรมดาเราช่วยไม่ได้เราก็ต้องทำวิธีนี้สิมันจะได้สบายใจนะครับแต่ว่าคุณอาจจะได้รับปัญหาจากการที่กินของพวกนั้นมากเกินไปก็ได้นะคุณยังไม่ได้รับการตรวจให้ดีเลยว่ามันไม่มีปัญหาจริงๆแล้วแน่นอนครับ การรักษาทางการแพทย์เนี่ยทุกอย่างเวลาเราทำมันจะต้องมีวิทยาศาสตร์รองรับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราอยากจะทำอะไรเราก็ทำเข้าไปเพราะว่ามันอาจจะมีปัญหาก็ได้นะครับโอเควันนี้ผมก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับแล้วก็ถ้าเกิดคุณเบลล่าเนี่ยเขามีการชี้แจงข้อมูลอะไรเพิ่มเติมผมค่อยเอามาเล่าเพิ่มเติมละกันแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้คือวิเคราะห์ได้แค่นี้นะครับจากข้อมูลที่มีทั้งหมดเกี่ยวข้องกับคุณเบลล่าอย่าลืมนะครับ Chronic Lyme Disease เป็นโรคที่ทางการแพทย์ที่อเมริกาเนี่ยยังไม่ยอมรับว่ามันควรจะใช้คำนี้แต่เราจะใช้คำว่า post treatment Lyme Disease Syndrome ซึ่ง มันมีการรักษาเป็นแค่ประคับประคองเท่านั้นไม่มีการรักษาเฉพาะเจาะจงว่าตัวนั้นตัวนี้แล้วมันหายนะครับ โอเค วันนี้ก็เล่าให้ฟังเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ